สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายพลินครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกเกี่ยวเรื่องความสำเร็จนำเสนอโดยดร.สมชายหัตถลีลหานะครับประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด วันนี้ทุกคำถามมีคำตอบแน่นอนครับสวัสดีครับดร.สมชายครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้คงเจาะลึกในเชิงการสร้างความสำเร็จนิดหนึ่งนะเพราะว่าผู้คนส่วนใหญ่อาจจะไม่เข้าใจว่าความสำเร็จอันแท้จริงนะมันอยู่ที่ตรงไหนนะครับ
ครับถ้าพูดถึงความสำเร็จเนี่ยนะครับก็ต้องพูดให้เข้าใจก่อนว่า
อืม
อะไรคือความสำเร็จที่
ครับ
เราคาดหวัง
ฮะ
แล้วก็มีเป้าหมายสามารถวัดได้แค่ไหนว่าความสำเร็จที่เรา ระดับที่เราถึงแล้วเนี่ย มันสักกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้าพูดอย่างนี้ก็คงจะเห็นภาพว่าความสำเร็จเนี่ย มันหมายถึงอะไรมันมีโอกาสที่จะสามารถจับต้องได้ไหม
ครับ
แล้วก็สามารถพิสูจน์ได้ไงว่าวันนี้เราสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
อืม
พอเห็นภาพนะฮะว่ามันจะต้องมีกรอบเวลามีเรื่องของการวัดเป้าว่าเราถึงเป้าสักกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ เออ ครับ
อันนี้นะครับคือื
ค อเบื้องต้นนี่สำคัญมันอยู่ที่ว่าคนพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
ครับ
จะไปหามันยังไงไอ้ตรงนี้สำคัญมากนะครับ
ครับ ครับ ก็ความสำเร็จเนี่ยนะฮะไม่เท่ากันผมพูดเมื่อครู่ว่า ต้องมีกรอบเวลาต้องมีเป้าว่าเราจะทำได้สักแค่ไหนแล้วก็เป้าของเราเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราอยากจะไปถึงตรงนั้นเป็นความสำเร็จที่เราพึงพอใจฉะนั้นถ้าพูดถึงคำว่าพึงพอใจเนี่ยความสำเร็จมันอาจจะมีไม่เท่ากันบางคนบอกว่าแค่นี้สำเร็จแล้ว
อืม
บางคนบอกว่า ต้องมากหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นกรอบเวลาก็เป็นองค์ประกอบด้วยนะครับแต่ว่าเป้าที่บอกว่าเราจะไปถึงแค่ไหนเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะต้องมาพิจารณาว่า วันนี้ความสำเร็จที่เราคาดหวังและตั้งเป้าเนี่ย มันไกลหรือใกล้แต่ว่าทุกคนก็มีโอกาสตั้งเป้านะ
ครับ
แต่ปัญหาก็คือว่าไอ้เป้าที่เราตั้งเนี่ยมันไกลเกินตัวเราไหมเป็นไปได้ไหมเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ย
อืม ครับ
เหมือนสำเร็จแล้วนะแต่ก็ยังพูดว่าไม่สำเร็จสักที
ฮะ ก็นั่นสิ
ก็เพราะว่าอาจจะเป็นการตั้งเป้าที่ไกลไป แล้วบางครั้งเนี่ยการตั้งเป้าที่ไกลไปก็อาจจะไม่ได้วิเคราะห์ว่าความสามารถหรือว่าศักยภาพเราเนี่ยจะสามารถไปถึงตรงนั้นได้ไหม
ครับ
ซึ่งเราก็พูดกันในรายการเสมอนะครับว่าที่เขาบอกว่าเวลาทำอะไรแล้วแต่เนี่ยก็ต้องอย่าให้เกินตัว
อืม
หรือถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆคือว่าเวลาตั้งเป้าหรือจะทำอะไรเนี่ยนะครับก็ต้องนึกถึงความเป็นไปได้ด้วย
ครับ
แล้วก็สามารถทำให้มันเกิดขึ้นเป็นผลสำเร็จแล้วก็เป็นความพึงพอใจก็ต้องไปสอดคล้องกับสิ่งที่เรา เป็นต้องบอกว่าเป็นความฝันเป็นความตั้งใจแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือว่าแล้วไอ้ core value ของเราเนี่ยคุณค่าหลักของเราที่เรามีคุณค่าหลักหมายถึงอะไรก็คือความสามารถกับทรัพยากรที่เรามีเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะเอา เป็นตัวเครื่องมือเนี่ยเป็นผลักดันให้สิ่งที่เราคาดหวังหรือเป็นเป้าที่เราตั้งไว้เนี่ย
อืม
ไปถึงได้ไหมเพราะฉะนั้นพอพูดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยหลายคนก็เริ่ม เข้าใจ มากขึ้นนะฮะว่า วันนี้นะครับในแง่ของการที่เราจะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ย เราไม่ใช่นึกว่าอยากจะทำให้เราสำเร็จ เราก็ตั้งเป้าไปเลยไม่ใช่ครับ
คล้ายๆว่าแบบเลื่อนลอยอย่างนี้ไม่ได้
คือเห็นเขาสำเร็จเราก็อยากสำเร็จบ้าง
ก็อยาก เออ
สุภาษิตถ้าพูดให้เข้าใจง่ายเขาว่าเห็นช้าง
ขี้ตามช้าง
ขี้ก็ขี้ตามช้าง
เออ
คือบางทีเราไม่ได้ช้างอะนะ
ครับ
เราอาจจะเป็นแค่ม้าหรืออาจจะเป็นแค่ลา
เออ เออ
นึกภาพใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบอย่างนี้เนี่ยหลายคนก็เริ่มเข้าใจว่าเอ๊ะแล้วมันยังไงถ้าเรานึกถึงช้างก่อนถ้าช้างนี่กำลังมหาศาลตัวใหญ่ นะครับแน่นอนอายุช้างก็ยืนยาวกว่าแล้วนะ
อืม
แล้วถ้านึกถึงม้าล่ะม้าวิ่งเร็วกว่าช้างแน่นอน แล้วลาล่ะ ลาวิ่งช้ากว่าม้า ยิ่งช้ากว่าม้านะฮะแล้วก็ปัญหาคือว่าแต่ว่าข้อดีของลาก็คือไปเรื่อยๆ
ครับ
ทนทาน
อืม
คืออยู่ได้นานนะ
ฮะ
ไม่ค่อยเหนื่อยเพราะว่าเขาก็ไปเรื่อยๆนะเพราะ
ไปเรื่อยๆไปช้าไปเรื่อยไม่รีบร้อนอ่ะ
ฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่เราจะเป็นอะไรเนี่ยเราก็ต้องนึกถึงกันว่า วันนี้เราเป็นอะไรวิเคราะห์ตัวเองก่อน ถ้าบอกว่าเราเป็นม้าเอาละเราทำอะไรที่ม้าทำสำเร็จได้ก็นึกถึงซิว่าเรามีความเร็วมีความได้เปรียบเรื่องนี้นะครับ เรามาวิเคราะห์ตัวเองก่อนว่าความสามารถศักยภาพเราไม่ว่าจะเป็นความสามารถก็ดีเรื่องของทรัพยากรที่เรามีนึกถึงว่าม้าเนี่ยมีอะไร มีความอึดความเร็วนะครับ รามีอะไรมีความอึดแต่ไม่เร็วหรือ
อืมอึดช้า
ช้าง ช้างเป็นอะไร
อึด
ช้างอึด
แรงดีแต่ช้า
ช้าแรงดีแต่ว่ามีพลังมากกว่าม้าและลาเห็นไหม
เออ ครับ
ก็ต้องดูว่าเรามีอะไรตรงนี้พิสูจน์เห็นได้ว่าเรามี core value อะไร core value ก็คือ คุณค่าหลักที่เรามีหรือถ้าพูดถึงว่าเป็นแกนความสามารถหลักของเราที่เราคิดว่าเราสามารถเอาสิ่งเหล่านี้ไปใช้แล้วสู้เขาได้ไม่ใช่จู่ๆจะไปสู้เหมือนที่เราอยากจะชกก็ขึ้นชก
เออ
คือชกข้ามรุ่นอยู่เรื่อย
ครับ
นะเพราะบางทีเนี่ยเราไม่ได้มองตัวเองเขาบอกว่าไม่ได้มองตัวเองที่สุภาษิตบอกว่าเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างเนี่ยความหมายก็คือว่า
เออ
เห็นเขาทำเราก็อยากสำเร็จเหมือนเขาแต่เราลืมดูไปว่าเราไม่ได้ช้าง
อืม
นะเราอาจจะเป็นแค่ลาหรือเป็นม้าก็ต้องวิเคราะห์ว่า สิ่งที่เป็นความสำเร็จของเราเนี่ยถ้านึกถึงความสำเร็จถ้าเราไม่ได้เป็นช้างและเราเป็นม้าความสำเร็จของม้าที่ทำได้แค่ทำแค่ไหน
ครับ
เห็นภาพนะ
ก็แสดงว่าต้องดูพื้นฐานเราเป็นหลัก
ดูองค์ประกอบที่เป็นพื้นฐานและเป็น
เออ
core value ของเราที่มันสามารถเอาไปใช้แล้วก็สามารถเอาไปแข่งขันได้
ครับ
ไม่ใช่ว่าเรามีแล้วแข่งขันไม่ได้นะ
อ่า
บอกว่ามีเหมือนกันมีความอึดเหมือนลาแต่แข่งขันได้ไหมอาจจะไม่ได้วิ่งเร็วเหมือนม้าจะไปแข่งกับม้าก็คงยาก
เออ
เห็นภาพไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องนึกก่อนว่าเอาละวันนี้เรามีสิ่งที่มันเป็น
ครับ
คุณค่าหลักของเรามันมีคุณสมบัติอะไรที่เราสามารถเอาความสามารถและก็ทรัพยากรของเรา แล้วก็กอบกับเป็นความตั้งใจที่เราอยากจะเป็นความคาดหวังของเราเลยในชีวิตนี้เราอยากจะเป็นก็ต้องไปถามตัวเองครับว่าเราอยากได้อะไรวิเคราะห์อะไรแต่ถ้าโดยรวมๆเนี่ยเห็นภาพง่ายๆเลยครับว่าถ้าเรานึกถึงว่าเอาละ วันนี้เราอยากได้รถได้บ้าน
ครับ
เราก็ต้องนึกก่อนครับ เวลาทำอะไรไปสู่ความสำเร็จเนี่ยไม่ต้องไปมองเป้าใหญ่เล็งสูงได้แต่อย่าไปคาดหวังไม่ได้ละถ้าอย่างนี้ฉันจะต้องมีรถสักคัน
อ่า
รถอะไรล่ะขอโรลส์รอยซ์ซะเลย <laughs> อย่างนี้มันก็ไกลไป
ครับ
ก็ค่อยๆไต่ครับความสำเร็จที่ดีเนี่ยเขาบอกค่อยๆทำไปถ้ามันมีความสำเร็จวันละเล็กวันละน้อย มนุษย์เราเนี่ยสมองเนี่ยมี memory นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราจำได้ว่าสิ่งที่เราทำอะไรแล้วมันเกิดอะไรที่มันซ้ำๆซากๆเนี่ยสิ่งเหล่านั้นก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเรานึกถึงสิ่งเหล่านั้นก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆถ้าเรานึกถึงความสำเร็จแล้วก็เราก็สำเร็จความคุ้นเคย การที่เราอยู่กับความสำเร็จบรรยากาศของความสำเร็จแล้วก็สิ่งที่เราอยู่กับมันเนี่ยนะจะดึงเอาโน้มน้าวเอาแล้วก็ เรียกว่าเป็นพลังการดึงดูดดึงมาหาเราเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความสำเร็จเนี่ยเขาบอกว่าถ้าทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมี memory ชีวิตเรามี memory ฉะนั้นเวลาเราทำเนี่ยค่อยๆทำจากเล็กๆไปเป็นความสำเร็จ
สะสมไปเรื่อยๆครับ
อาจจะมีกรอบเวลา เราบอกว่าสมมุติว่าในชีวิตเราเนี่ยนะครับถ้าวันนี้เราอายุอะไรเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับเขาบอกว่าเวลาการทำอะไรสำเร็จเนี่ยมันมีอยู่3เฟส
อืม
เฟสที่1เนี่ยช่วงแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการเรียนรู้
ครับ
ช่วงที่2นี่คือการเติบโต และช่วงที่3นี่เก็บเกี่ยว ถ้าเรานึกถึงความสำเร็จเนี่ยเราต้องถามตัวเองด้วยว่าวันนี้เราอยู่ช่วงไหนบางคนบอกว่าอยู่ช่วงของการเติบโต เติบโตเนี่ยก็ยังตอบไม่ได้ว่าจะไปยังอาจจะไม่ถึงเป้านะอาจจะเดินมาครึ่งหนึ่ง
อืม ครับ
ยังไม่ถึงเป้าแล้วก็บอกว่ายังไม่สำเร็จสักทีหนึ่ง
อ่า
แล้วก็ บางคนก็บอกว่า มันต้องไปอีกนะก็บุกอีกนะครับแต่ก็บางครั้งเลยเป้าไปแล้วก็ยังบอกยังไม่สำเร็จอีก
ครับ
บางครั้งเนี่ย ชีวิตคนเราเนี่ยต้องหาความสุขบ้างแล้วก็ต้องภูมิใจแต่ถ้าให้ดีแล้วเนี่ยความสำเร็จเนี่ยจงซอยความสำเร็จนั้นมาเป็นความสำเร็จช่วงๆเห็นไหมฮะถ้าผมบอกกรอบเวลาถ้าบอกว่าชีวิตเราเราบอกว่ามี3ช่วงเอาละช่วงของการเรียนรู้ถ้าวันนี้เราเรียนรู้แล้วสำเร็จอะไรที่เป็นความสำเร็จวันนี้พรุ่งนี้
ครับ อ่า
อะไรที่เป็นความสำเร็จแต่ละวันจงเก็บเกี่ยวความสำเร็จนั้น ถ้าให้ความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวเราวันละเล็กวันละน้อยในความสำเร็จจะค่อยๆคืบคลานมามันก็จากเล็กไปหาใหญ่
อ่า
ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายก็บอกว่า
ครับ
ค่อยๆสะสมนะ
สะสมครับอ่า
สะสมความสำเร็จค่อยๆเพิ่มพูนความสำเร็จไม่ใช่ว่า มองเป้าใหญ่แล้วมันไม่ถึงสักทีนึง
จะก้าวกระโดดไป
แล้วก็เครียด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกคำว่าพอใจเนี่ย เราพอใจความสำเร็จวันนี้วันนี้เราทำได้แค่
รู้จักเบรก ตัวเองไง
วันนี้ทำได้แค่นี้ไม่ได้เบรกนะ
เป็นไง
ปลดปล่อยอิสรภาพความคิดเราอยากฝันอะไรฝันไปเลย
อย่าไปบล็อกไว้
ไม่อย่าไปบล็อกไว้แต่ความสำเร็จเนี่ยจงมีกรอบเวลา
อืม
สมมติว่าวันนี้เราบอกว่าเป้าเราเนี่ยอีก30 ปีเราจะเป็นอะไร
ครับ
ไม่ได้มาคาดว่ายังไม่สำเร็จเลยไม่เป็นไรครับแต่วันนี้ก่อนจะไปถึงปีที่30ที่เราบอกว่าเป้าใหญ่ของเราเนี่ยวันนี้มีความสำเร็จย่อยๆที่เราซอยมาเนี่ยเราบอกว่า3ปีเนี่ยแบ่งเป็น 10ช่วงเนี่ย3ปีนี้ทำอะไรอีก3ปีข้างหน้าทำอะไรแล้วมันถึงความสำเร็จที่เราตั้งเป้ามาว่าจงวางเขาเรียกว่าแผนที่หรือ mind map ตัวเองก่อนว่า3ปีนี้ทำอะไร6ปีข้างหน้าทำอะไร9 ปีเป็นยังไงแล้วถึงตอนนั้นเราจะไปแต่ละขั้นเนี่ยอะไรต้องสำเร็จก่อนแล้วค่อยๆไปทีละคืบทีละคืบถ้าเราเป็นขั้นขั้นบันไดอย่างเงี้ยนะครับเราจะค้นพบว่าความสำเร็จเราค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนกระทั่งในที่สุดความสำเร็จแหละเราจะไปสู่เป้าหมายได้แต่ว่าถ้าเราทำอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่สอดคล้องกันเนี่ยนะครับเราอาจจะไปมองเป้าใหญ่แต่เราลืมความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่เป็นบันไดไต่ไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เนี่ย
อืม อืม ครับ
แล้วเราก็ข้ามไปเลยกระโดดพรวดทิ้ง10ขั้น20ขั้นเนี่ย
ครับ
อาจจะข้ามไม่ถึงแล้วตกลงมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยความสำเร็จที่บอกว่าอยู่ทุกหนทุกแห่งเนี่ยนะครับก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นของเราเนี่ยนะครับ
อ่า
วันนี้3ปีนี้1ปีนี้เรามีความสำเร็จอะไรที่มันเป็น mind map ของเราเป็นขั้นบันไดที่จะทำแล้วให้ไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
ครับ
ซึ่งก็ต้องค้นหาว่าไอ้ขั้นแต่ละขั้นเนี่ยเราต้องสะสมอะไรเพิ่มพูนความรู้ สะสมทรัพยากรที่เป็นเครื่องมือ ทีนี้ มีคนถามอ้าวแล้วถ้าอย่างนั้น เราจะคิดได้ยังไงล่ะว่าเราจะไปถึงตรงนั้นก็ต้องวิเคราะห์ครับถ้าอย่างนั้นก็กลับมาดูว่า ความฝันที่ยิ่งใหญ่เป็นความสำเร็จที่เป็นเป้าใหญ่เนี่ย เป็นความตั้งใจของเรา เป็นเรื่องของฝันของเรานะครับเป็นฝันเป็น visionary goal คือเป็นเป้าหมายที่เราอยากให้เกิดขึ้นเป็นฝันของเราที่จะเกิดขึ้น เราก็ต้องมาดูครับส่วนที่3ก็คือเป็นคุณค่าหลักก็คือทรัพยากรและความสามารถเราที่จะทำให้ฝันเราเป็นจริงอ่ะมีอะไรบ้างเราก็ไปค้นหาเพราะฉะนั้นเราอาจจะแบ่งสิ่งที่เราต้องทำให้มันเกิดเป็นช่วงๆเนี่ยเราค่อยเอามาทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่อง
ครับ
เห็นไหมครับ
ฮะ
สะสมได้
เออเดี๋ยวถามนิดหนึ่งนะคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่นี่ความสำเร็จเดินมาหาเราหรือว่าเราเข้าไปแสวงหาความสำเร็จด้วยตัวเราเอง
ครับ ครับ ต้องบอกว่าความสำเร็จเนี่ยอยู่รอบตัวเรา หรือถ้าเขาพูดว่าความรู้เนี่ยอยู่รอบตัวเราอันนี้เรื่องจริง
อืม ฮะ
เดินไปตรงไหนก็เป็นความรู้เดินไปตรงไหนก็มีโอกาสถ้ามองให้เห็น
ครับ เออ
เห็นภาพนะฮะทีนี้ไอ้ความที่หลายคนเนี่ยบางครั้งเนี่ยมองไม่เห็นความสำเร็จของตัวเองไม่เห็นศักยภาพตัวเองเอาเป็นว่าวันนี้ตั้งเป้าว่า จะทำงาน5อย่าง แค่คุณทำงานครบ5อย่างผลของงานไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่วันนี้ถ้าคุณทำได้ก็ถือเป็นความสำเร็จในสิ่งที่คุณมีหน้าที่ที่รับผิดชอบแล้วคุณทำได้แล้ว
ครับ
เป็นความสำเร็จหนึ่งเรื่องละนะครับหรือแต่วันนี้คุณบอกว่าตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างที่ไม่เคยทำเลยแล้วก็ผัดอยู่วันทุกวันทุกวันผัดวันประกันพรุ่งไม่เคยเริ่มต้นสักทีแต่วันนี้ได้เริ่มต้นถือเป็นความสำเร็จแล้วเห็นภาพไหมฮะ
ครับ ฮะ
ฉะนั้นความสำเร็จไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่มันเป็นความสำเร็จเราก็ต้องเก็บเกี่ยวความสำเร็จเมื่อเพิ่มพูนความสำเร็จที่เกิดขึ้นในตัวเราทุกวันทุกวันทุกวันถ้าเราเริ่มเห็นว่าความสำเร็จนั้นเนี่ย มันเริ่มจับต้องได้ไอ้ตรงนี้แหละครับมันก็จะเริ่มเป็นเขาเรียกรูปเป็นร่างของความสำเร็จที่ก่อตัวจากสิ่งที่เราค่อยๆสะสม ใครจะรู้หรือไม่รู้แต่ตัวเรารู้ว่าความสำเร็จนั้นเกิดกับตัวเราเองเรารู้ว่าเราสำเร็จแค่ไหน ไม่เป็นไรครับคนอื่นไม่เกี่ยวต้องบอกว่างานนี้เรื่องของคนอื่นเราไม่เกี่ยว
ครับ
เรามองเรื่องของตัวเองว่าความสำเร็จของเราเนี่ยวันนี้เราทำอะไรที่เป็นเป้าหมายในระยะสั้นของเราแล้วสำเร็จแล้วค่อยๆไปสู่เป้าหมายระยะยาวอันนี้แหละครับ
ครับ
ที่คนหลายหลายคนเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าผิดพลาดตรงไหนรู้ไหมครับ
อืม
ล้มเหลวในความคิดตรงที่ว่าเอาสิ่งที่ตัวเองทำสำเร็จเนี่ยไม่ได้มองคุณค่าตรงนั้น กลับมองทุกเรื่องทุกวันที่เป็นปัญหาเอามาบดบังความสำเร็จที่เราได้ทำไปแล้ว
ครับ
เราไม่ได้ค้นพบเลยว่าไอ้สิ่งที่ทำทุกวันทุกวันเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาไปแล้ว
อืม
แล้วก็บอกว่าไม่ได้ทำไม่รู้เลยแล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้ฉันทำอะไรบ้างแต่ละวันเห็นภาพนะ
โดยไม่รู้ตัวเหรอ เออ <laughs> ปล่อยไปเรื่อยๆ
ครับปล่อยไปเรื่อยแล้วก็
ไม่ได้ประเมินอะไรเลย
คือทำงานทุกวันเนี่ยไม่ได้คิดหรอกว่าตัวเองสำเร็จ
เออ
ถูกไหมฮะ
แล้วแบบนี้ดีไหม
ไม่เกิดความภาคภูมิใจไม่ถือว่าดี
อืม ไม่ถือว่าดี
ไม่ถือว่าดี
ครับ
ต้องรู้สึกได้ว่าวันนี้เราได้ทำอะไรก็แล้วแต่ที่เราได้ทำมันคือความสำเร็จทั้งสิ้น
เออ ครับเดี๋ยวเบรกหน้าท่านผู้ชมมาเราจะมาดูว่าการตั้งเป้าเป็นตัวเงินกับการตั้งเป้า เป็นตัวงานหมายถึงว่าได้มีโอกาสได้ทำงานกับการตั้งเป้าเพื่อได้เงิน